พระทุกวันนี้ส่วนมากจะตั้งสำนักเพื่อเป็นสำนักขอทานดูเขาก็พูดมันกระเทือน มันก็ยาจกขอทานเหมือนกับพวกตายอดตายอยาก มันก็เทือนใจเราไม่ใช่อะไรหรอกเพราะเราไม่เคยเป็นอย่างนี้ เหมือนเขาประมาทพ่อเราเนี่ยเหมือนกับประมาทพระพุทธเจ้าอ่ะ ก็เพราะใครเป็นคนทำก็เพราะลูกของพระองค์ก็คือพวกเราเป็นคนทำจะว่าไง มันก็พูดไหมล่ะ นี่เราพอเราพูดกับเจ้าโจประดับยนต์เจ้าโจก็ปุ๊บปั๊บโอ้จากนี้เป็นต้นไปนี่ผมไม่ให้มีแล้วนะหลวงปู่พันว่า นี่ที่ ลูกเข้ามาวัดเราในช่วงต้นๆนั่นตอนนี้ลูกเขามีหลายล้านหลายอะไรเขาไม่เขามีโอกาส นั่นเรื่องของเรื่องมัน จากนั้นจนถึงทุกวันนี้เขาจะไม่รับเลยหลวงปู่ก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่นี่อย่าให้มีอย่างนี้นะ หลวงปู่ว่างี้ ถ้าต้องการทำบุญทำกุศลเราก็ไปวัดเลย นั่นแหละถ้าไม่ไปวัดเราต้องรู้จักครูบาอาจารย์รูปนั้นดีว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราก็เลยพูดถึงพระวินัยของพระ ถ้าพระแท้จะไม่มีอย่างนี้เราเลยพูดอย่างนี้ ท่านจะบอกบุญเล็กๆน้อยๆท่านจะทำก็ทำไม่ทำแล้วก็คือจบไปถ้าท่านจำเป็น ถ้าท่านไม่จำเป็นท่านไม่ยุ่งของพวกนี้หรอกเราเลยว่างั้น ถ้าจำเป็นจริงๆก็เหมือนที่ หลวงปู่จำเป็น ที่ มีเจตนาที่จะ ตั้งมูลนิธินี่แหละ เพราะต้องการให้ปัจจัยของลูกบริสุทธิ์สะอาดหมดจด เวลาเราตายไปแล้ว หรือแม้เรายังมีชีวิตอยู่ เขาจะต้องบริสุทธิ์สะอาดหมดจดที่ปัจจัยของลูกทำบุญมากน้อยตามกำลังศรัทธาของลูกที่มีเจตนาเป็นบุญเป็นกุศล ทั้งใกล้และไกล และก็ผ้าป่า เพื่อพระภิกษุสงฆ์อาพาธนี่แหละ เพื่อเป็นกองทุนพระภิกษุสงฆ์อาพาธนี่ ถือว่าเราทำเป็นครั้งแรกก็เพราะว่าเนี่ย ยาพ่อสังวานนี่ โดนพวกเปรตพวกผีสาด น้ำกรดน้ำ ล้างห้องน้ำเข้าจนหน้าเละดังที่เห็นนี่เนี่ย เขาก็เป็นลูกเขาเป็นคนต่างประเทศนี่ใช่ไหมล่ะเวลารักษานี่ก็ ต้องใช้จ่ายเงินเป็นปกติแห่งคนต่างประเทศ เป็นตามตัวบทกฎหมายนั้น เราก็เลยพิจารณาแต่ตองตัวนี้ นั่นลูกเขาไม่ได้มา รูปเดียวนี่ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาคนนั้นมาเดี๋ยวก็คนนี้มาจากประเทศเรา เราก็มาด้วยความเคารพเราก็สาธุกับลูกนั่นแหละ เราก็ต้องเราเป็นพ่อเป็นแม่เขาเราก็ต้องดูแลนะเรื่องของเรื่อง มันมีความจำเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ได้ไปเรียกอะไรลูกนี่เพียงประกาศให้ลูกทราบ ว่าด้วยเหตุจำเป็นอย่างนี้อย่างนี้ช่วยกันดีไหม สงสารครูบาอาจารย์เพื่อนน่ะ เข้ามาในประเทศไทยเพื่อประพฤติปฏิบัติ เพื่อต้องการเป็นบุญเป็นกุศลได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยกลับเจออย่างนี้เราจะไม่เข้าไปดูแลท่านหรือนะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่มีประเทศไหน เลิศเท่าดีเท่านะลูกนะ ไม่มีประเทศไหนที่จะเทียบประเทศไทยเรื่องทานบารมี เรื่องความเมตตา เรื่องการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่มีประเทศใดๆในโลก ที่เทียบประเทศไทยได้ ไม่มีความจำเป็นอย่างนี้เราก็เลยบอกบุญกับลูก เขายอมให้ลูกว่าลูกตำหนิ แต่นี่คือเหตุผล นานทีจะมีเหตุมีไอ้ ปัจจัยอะไรเกิดขึ้นเราก็แจ้งกับให้ลูกทราบนะเรื่องของเรื่องมัน แล้วเราก็ไม่ได้ทำตลอดนี่ เราจะปิดบัญชีนี่วันที่1เราก็จะวันที่1มกราคมปี68นี่ เราก็จะรวบรวมปัจจัยได้มากน้อยเท่าไหร่ ก็ปิดบัญชีทันที แล้วก็ให้ ลูก3 ถึง 5 คน เขาปิดบัญชีไว้เพื่อเป็นกองทุน พระภิกษุสงฆ์อาพาธ ถ้ามีปัจจัยส่วนหนึ่งที่บอกว่า ถ้าเกิดว่ามันได้เป็นแสน เราก็พิจารณาไตร่ตรองว่าเพราะว่านี่ ที่ ไปโรงพยาบาลศูนย์นี่ ทางด้านพยาบาลเขารวบรวมปัจจัยกันช่วยนี่วันนั้นน่ะ ก็ต้องเป็นหมื่นนะลูกนะ ต้องเข้าใจด้วยนะ เราจะไม่ไปเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานเขาเลย นั่นนะค่าห้อง ค่ายาส่วนหนึ่งเขาก็รวบรวมจตุปัจจัยกันก็ดังที่เห็นนี่เขาลูกหลานเราก็เป็นพยาบาลอยู่นี่เขาจะได้เงินได้ทองเท่าไหร่ไม่แทบจะมีเวลาพักผ่อนเลย ก็น่าสงสารเขาน่ะ คนนั้นไปคนนี้ไปดูเสียงร้องโอดโอยหวยหวนบางคนก็ไปทำกิริยาท่าทางเรียนซ้ำๆก็มี นั่นน่ะ เขายังทน เหมือนในช่วงโควิดนั่น เราใจช่วยลูกเขาภาวนาช่วยลูกเขาแผ่เมตตาเข้าไปแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อน ดูเขาใส่ชุดดิ ใส่ชุดเดียวทั้งวี่ทั้งวันปิดหูปิดตาโอ้น่าสงสารที่เราไปนี่ พอเราไปเพื่อไปช่วยนี่ก็เหมือนที่เราเข้าไป โรงพยาบาลอย่างนี้เราก็หาวิธีช่วยเห็นไหมล่ะเราของไปมอบให้โรงพยาบาลเนี่ย สิ่งนี้ที่ช่วยได้พวกน้ำพวกอะไรแล้วพวกยุกอะไรพวกเม็ดพวกอะไรเราก็ขนไปพวกข้าวปลาอาหาร ที่เขากักตัวในสมัยนั้นที่โควิดแรงๆนั่นในค่ายทหารเปรมเราก็ไปที่ไหนเราไม่ได้ไป ถ้าพอที่จะไปได้ก็ลูกดังที่ลูกเห็นเราช่วยสังคมมากี่ปีแล้วพี่พิจารณาดูที่ เราไม่ได้มีคำว่าขาดตกบกพร่องอะไรนี่ ในเวลาที่ลูกเกิดเหตุอย่างนี้เราก็สมควรที่ช่วยกันที่ อย่าให้ได้ยินได้ฟัง ที่จะบอกว่าพระเรานั้นตั้งสำนักเป็นขอทาน <laughs> โอ้มันกระเทือนใจเรานะ นี่ก็ได้ยินได้ฟังอยู่ที่โน่นภาคเหนือพ่อผมพูดให้ฟังนั่นเลยเขาพูดคำนี้เลย เหมือนสำนักขอทานนะ ตั้งขึ้นแต่ละวี่แต่ละวันประชุมกันจะทำยังไงจึงจะได้เงินได้ทองหาเลขหาเหลี่ยมต่างๆไปจุดนั้นบ้างจุดนี้บ้างช่างนั้นบ้างช่างนี้บ้าง แล้วก็เอาใส่ถังกระทานไปก็ไปตั้งอยู่ใน ตลาดร้านค้าจุดนั้นบ้างจุดนี้บ้าง จนอุบาสกอุบาสิกาบางจุดเขาเบื่อหน่ายเขียนที่ตรงนั้นละหน้าร้านเลยว่าเอ้ยห้ามเรียอะไร ตรงหน้าร้านนั่นนะห้ามเรียอะไร ขายขี้หน้าเขาไหมล่ะ นั่นน่ะ นี่เราเห็นในสมัยเราเป็นฆราวาสนี่ก็เรื่องนี้แหละที่เราไม่กราบพระตั้งแต่เป็นฆราวาสก็เรื่องนี้แหละ อันนี้ถ้าเป็นไปได้นี่เราไม่ออกมานะ คือเจตนาเราก็เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อผล และไม่เคยคิดเลยว่าพระในโลกนี้จะบริสุทธิ์ ดูที่ความคิดของปู่นะ ยิ่งพอได้ยินยิ่งได้ยินได้ฟังว่า พระนี่ว่า เหมือนกับตั้งสำนักเป็นสำนักขอทานนะว่า โอ้แล้วฟังแล้วมันก็เทือนใจเรา มันเหมือนอุบาสกอุบาสิกาเขาพูดจริงไหมล่ะ กระเทือนไหมล่ะ สำหรับพระที่หน้าด้านพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยมันจะกระเทือนอะไร ชาวในโลกธาตุที่ว่าหนานี่มันหนากว่าหน้าด้านมันด้านกว่านั้นนี่ พวกเปรตพวกผีพวกทำลายศาสนาพวกนั้น แต่พระพุทธเจ้าบัญญัติแล้วไม่ยอมฟัง ดูสิ หน้าด้านขนาดไหน ห้ามจับจ่ายใช้เงินใช้ทองนะลูก พอบอกแล้วไม่ยอม เพราะความศรัทธาไม่มีมาบวชให้มันอะไร บวชมาเพื่อตั้งสำนักเป็นสำนักขอทานอย่างนั้นเลย อันนี้อุบาสกอุบาสิกาเขาพูดจริงไหมล่ะ นั่นเหมือนที่ลูกเขาถามเมื่อเช้านี้เนี่ย ถามเมื่อเช้านี้เนี่ย ขณะที่เป็นฆราวาสนี่เรายังต้องการเป็นพระอรหันต์ นี่เรื่องของเรื่องมัน ที่ลูกก็ถามนั่น ก็เราก็ผ่านมานี่ทำไมเราจะตอบไม่ได้ เราผ่านมาเป็นฆราวาสนู่น อันนั้นน้อยนิดนั่นนี่ลูกเราถาม แล้วหนักกว่านั้น ชนิดที่บอกว่าที่เราที่บรรพชาอุปสมบทแล้วเราจะไม่แสดงธรรมแสดงอาบัติกับพระในโลกมนุษย์ ปรารถนาตรงดิ่งที่มหาปรินิพพานเราจะแสดงอาบัติกับพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ที่มหาปรินิพพาน อ่านหาไหมล่ะ นั่นก็เรียกว่า ศรัทธาธิกา ศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แบบสุดโต่ง ถ้าอย่างนั้นบวชได้ แต่วันนี้มีไหมล่ะ ยาก ชวนกันอ้าวเราตั้งสำนักขึ้น เทศเหล่เทศเสียงนะ ตั้งสำนักขึ้น ทำเครื่องรางของขลังขายนะ ในช่วงนี้โลกเขาต้องการอะไร ในพุทธปาณิส หยิบยกกันนั้นขึ้นมา แล้วก็มาสร้างอาราธนานิมนต์ พระที่ทรงฤทธิ์ทรงเดชมาปลุกเสก นี่เลยชาวพุทธที่แท้เป็นอย่างนี้เลย เวลาบาสุเขาออกมา พูดมาปกป้องศาสนาว่าเขาอีก มึงเป็นฆราวาสญาติโยมมาสอนกูทำไม ฆราวาสญาติโยมสอนพระไม่ได้ แล้วตัวเองเป็นพระเป็นสมณะไหมล่ะใช่ฆราวาสญาติโยมสอนพระไม่ได้ถ้า บุคคลนั้นหรือพระรูปนั้นเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ต้องเข้าใจด้วยอันนี้เป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์ไหมล่ะ ข้อปฏิบัติก็ยังไม่รู้ ไหนแหละความสมบูรณ์บริบูรณ์ของพวกเธอ น้องมุกก็อยากจะเห็นเหมือนกัน ตัวเองเป็นพระไม่เต็มบาท <laughs> ยังว่าตัวเองเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐอยู่นั่นแล้วจะว่าไง แต่เรานี่ก็เที่ยวไปหาครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้สมัยเป็นฆราวาสก่อนที่จะบรรพชาอุปสมบท จุดนั้นบ้างจุดนี้บ้างไม่ลงใจ นั่นในเรื่องของเรื่องมัน ได้อย่างก็เสียอย่าง นั่นแหละเราก็เลยตั้งสัตย์อธิษฐานจิตตั้งใจเป็นฆราวาสว่า เมื่อเราบรรพชาอุปสมบทแล้วจะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวรูปเดียวจนตาย เห็นไหม เมื่อตายแล้วจะไปแสดงอาบัติแก่พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ที่มหาปรินิพพาน ภายในโลกมนุษย์ไม่บริสุทธิ์